ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชนชาวทับสะแกที่เคารพทุกท่านครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีภารกิจสำคัญเร่งด่วน จึงได้มอบหมายกับผมมาร่วมกิจกรรมกับท่านในวันนี้ ผมถือว่าเป็นเกียรติ ผมถือว่าเป็น บุญเป็นกุศล และเป็นวันที่ผมมีความสุขครับ ที่ได้มาเห็นความยิ่งใหญ่ของคนทับสะแก หากทุกที่ มีคนเยี่ยงเช่นคนทับสะแกที่มีรวมกันเป็นหนึ่งเดียว มีความรักมีความสามัคคี ผมคิดว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุด ขอท่านได้ภาคภูมิใจในความยิ่งใหญ่ของคนทับสะแกที่สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนในวันนี้ ผมเชื่อว่าในประเทศไทยนี้ไม่มีสภาวัฒนธรรมแห่งใด ทำได้ยิ่งใหญ่อย่างนี้ ผมจะพูดเรื่องต่างๆซึ่งอาจจะ ไม่เกี่ยวกับสภาวัฒนธรรมขอเวลาสัก5 นาที แต่สุดท้ายจะจบที่สภาวัฒนธรรม ผมอยากให้ท่านดูต้นไม้ ต้นไม้มีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งมีราก ประเภทที่สองมีเหง้า ต้นไม้ที่มีราก จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนไม้ตะเคียนว่าแข็งก็แข็งสุดท้ายก็ตายเพราะมีแค่ราก แต่ต้นไม้อีกประเภทหนึ่งที่มีเหง้า จะไม่มีวันตายไปจากผืนแผ่นดินนี้ ตายเมื่อไหร่ก็ขึ้นใหม่เพราะมีเหง้าอยู่ เพราะฉะนั้นคนโบราณเนี่ยเขาฉลาดเขาจึงใช้คำว่าต้องมีรากเหง้า รากเหง้านั้นจะต้องมีอยู่กับสังคมไทยในทุกระดับ วันนี้รากเหง้าที่เข้มแข็งที่สุดในสังคมไทยคือรากเหง้าของสังคมที่เล็กที่สุดคือครอบครัว วันนี้ครอบครัวของไทยนั้นเป็นครอบครัวที่มีความเคารพในระบบอาวุโสมีความกตัญญูกตเวทีผมใช้คำว่ากตัญญูกับกตเวทีนะครับกตัญญูหมายความว่ารู้คุณกตเวทีบอกว่ารู้จักตอบแทนคุณรากเหง้าของครอบครัวเรามีความรักมีความเคารพมีความกตัญญูกตเวทีจึงเป็นครอบครัวที่มีความเข้มแข็งมาก ท่านเปรียบเทียบครอบครัวเรากับครอบครัวฝรั่งนะครับมันแตกต่างกันฟ้ากับดินเราถ้าเป็นพี่เป็นน้องเราตายแทนกันได้อยู่ที่ไหนเราก็ไปหากันถึงนั่นคือระดับครอบครัวที่มีรากเหง้าที่เข้มแข็ง ขออภัยครับ ต่อไปเราต้องมีรากเหง้าที่สูงขึ้นมาคือรากเหง้าในระดับสังคมที่โตขึ้น หมู่บ้านชุมชนอำเภอจังหวัดจำเป็นต้องมีรากเหง้า ถ้ามีรากเหง้าแล้วมันจะมีความรักผูกพันต่อถิ่นกำเนิดต่อพื้นที่ต่อ สถานที่ของเราแต่คนทับสแกมีรากเหง้าที่ชัดเจนแล้วก็จะรักอำเภอทับสแก แต่คนประจวบมีรากเหง้าที่ชัดเจนแล้วก็จะรักจังหวัดประจวบเช่นเดียวกันประเทศชาติก็ต้องมีรากเหง้าของประเทศชาติ รากเหง้าของประเทศชาตินั่นก็คือ ศิลปะประเพณีวัฒนธรรมและศาสนา วันนี้ท่านรวมทุกอย่างมาครบแสดงรากเหง้าของท่านที่อย่างชัดเจน ผมพูดเรื่องรากเหง้าจบผมจะพูดเรื่องมรดก วันนี้ทุกคนจะได้รับมรดกจากพ่อแม่จากบุคคลอะไรก็สุดแล้วแต่ แต่มันจะมีมรดกอีกอันหนึ่งที่ทรงคุณค่ายิ่งก็คือมรดกทางวัฒนธรรม ที่บรรพบุรุษของเราได้รังสรรค์สร้างขึ้นกว่าจะมาเป็นวัฒนธรรมได้เนี่ยผ่านการพินิจกลั่นกรองมาอย่างละเอียดรอบคอบ เพราะมรดกที่มีทรงคุณค่าที่สุดนั้นไม่ใช่ที่ดินครุฑแดงครุฑเขียว แต่ทรัพย์มรดกที่สำคัญที่สุดคือมรดกทางสังคมนั่นคือประเพณีวัฒนธรรมศิลปะประเพณีที่ผมว่ารวมทั้งศาสนา เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย อย่าไปหลงในเรื่องมรดกอื่น มรดกอันนี้รักษาให้ได้ถึงลูกถึงหลาน นะครับวันนี้บางสิ่งบางอย่างที่บรรพบุรุษของเรา สร้างสรรค์ไว้มันส่งทอดถึงลูกหลานอย่างมากมายเพราะวันนี้คนทับสแก ได้รักษามรดกของท่านไว้อย่างดีเยี่ยม นี่คือแนวทางที่ถูกต้องประการต่อไปจะเข้าศูนย์แล้วครับเดี๋ยวท่านบอกว่าพูดโยตั้งนานไม่เข้าศูนย์ทั้งทีผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้ผมชื่นชมท่าน ในเรื่องของการสร้างศูนย์แห่งนี้ของสภาวัฒนธรรมแห่งนี้ ที่อื่นผมว่ายากที่จะสร้างได้ นอกจากท่านสร้างและที่ผมชื่นชมมากท่านไม่ใช่คิดแต่สร้างอย่างเดียว บ้านเราส่วนใหญ่คิดแต่สร้าง สร้างให้มันใหญ่ไว้ก่อนแล้วสุดท้ายสิ่งที่สร้างเนี่ยเป็นอนุสาวรีย์ เพราะไม่มีกิจกรรมไม่มีการบริหารจัดการอย่างต่อเนื่อง แต่วันนี้ก่อนผมมาเนี่ยผมแอบดูโครงการของท่านเรียบร้อยท่านวางระบบในการบริหารจัดการไว้อย่างเป็นระบบ นี่แหละครับสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง ผมจึงบอกว่านี่แหละครับจึงบอกเป็นจุดที่จะเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างของสังคมอื่นๆได้อย่างชัดเจน ถ้าสังคมอื่นๆสามารถทำได้อย่างสังคมของทับสแกในวันนี้ ประเทศไทยมีความสุขครับ แต่สิ่งที่ผมจะฝากไว้กับพี่น้องทับสแก ผมเป็นนายอำเภอที่นี่นาน3 อำเภอ12 ปี ไม่คุ้นเคยกับที่นี่ไม่เคยอยู่แต่เพิ่งมาเห็นแล้วก็ทึ่งในความยิ่งใหญ่ของคนทับสแก สิ่งที่อยากจะฝากไว้ว่าทำอย่างไรครับ ที่เราจะสืบทอด ทั้งภูมิปัญญา วิถีชีวิต ความเชื่อประเพณีวัฒนธรรม และความสมัครสมานสามัคคีนี้ให้สืบทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปอย่าให้มัน ผ่อนคลายมันมีให้กำลังเข้มข้นมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นการบ้านข้อใหญ่นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกภาคส่วนครับ ทั้งสภาวัฒนธรรม ทั้งหน่วยงาน ทั้งพี่น้องประชาชน คนทับสแกทุกคน ทราบว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างแต่ละชิ้นมีที่มาทั้งสิ้น ผม ไม่เชื่อว่า ถ้าไม่มาเห็นกับตาผมไม่เชื่อว่าอาคารอย่างนี้ จะเกิดขึ้นด้วย ความร่วมมือร่วมใจของคนในณสังคมปัจจุบันนี้ ซึ่งจิตสาธารณะกำลังลดน้อยลงทุกวัน แต่มีที่ทับสแกก็ขอชื่นชมนะครับในโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งทุกหน่วยงานที่มีส่วนร่วม ทั้งในการจัดสร้างและการจัดกิจกรรมในวันนี้ในโอกาสนี้ครับผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลที่ เข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อเป็นกำลังสำคัญของชาติในการรักษาทับสแกไว้ตราบชั่วนิรันดร์ด้วยความสามัคคีผมขออนุญาตเปิดศูนย์วัฒนธรรมท้องถิ่นทับสแกณบัดนี้ครับขอกราบขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ